สวัสดีครับ ก็ทักทายกันเช้านี้ครับที่ มหาชนะชัยครับ ศุภกรเจริญการช่าง เจ้าของส่งเองเลยครับ พี่เอ
ใช่ใช่
ครับก็
ปั่นหน้าผมนึกว่ามันต้องขึ้นตู้
ส่งเรียบร้อย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
แยกกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันแยกกัน
ครับผม
พี่เอกำลังให้คำแนะนำครับ
ขึ้นตู้ค่อยปั่นหน้าได้
แยกกันแยกกันในกรณีนี้สมมุติว่าสมมุติ
นี่ ลูกค้ามือใหม่นะครับ
เทคนิคเล่นๆนะ
ก็
ทางลื่นทางขึ้นมันลื่นเราสามารถปัดหน้า
ยังไม่เคยเล่นรถใหญ่ ส่วนใหญ่ก็มีแต่คูโบต้า
ไปหอบฟาง พอไปหอบฟางมาเสร็จเราก็มาคลายคอเอาฟางโรยทางขึ้น แต่ว่าเราต้อง
นี่
ดูเหลี่ยมดูข้าวเนี่ยบางทีถ้าเกิดมันไปปั้นเยอะๆบางที มันไปพันไปเบรกเดี๋ยวจะงานเข้าเราสมมติเราก็ลองเกียร์น้อย เอามา
คันนี้ก็ก้อน 200ครับ
เลี้ยงมือก็ได้ แตะมือก็ได้แบบไปโรยฟางมา แล้วมาถึงหน้างานแล้วก็คลายคอ เอาฟางแบบโรยทางขึ้นอย่างเงี้ย
โบคู่นะคันนี้
เชือก เอาไว้เผื่อ เวลา สมมติว่าเราจะเก็บเกาะใช่ไหม หรือว่าเก็บเบาะแล้วเราแบบเคลื่อนย้ายไกลๆไปสายไฟ เอาไอ้นี่ ให้ตัวเชือกมัน ใช่เพื่อ มันจะรูดออกไปเพราะว่าอันเนี้ยต้องเลื่อนไปข้างหน้าแล้วมันจะเก็บไปเยอะเพราะไอ้หัวโหนกเนี่ยมัน
ปั๊ม23นะครับ
ตรงนี้มันเลยสูงนิดนึง มันชนกันพอดีเลยเวลานั้นเราก็เลื่อนเบาะไปหน้าแล้วกดลงมามันก็จะไปอยู่ตรงนี้ลงมา
นี่
มันจะเตี้ย ให้เอียง แต่ว่าถ้าเรา
ดูระบบช่วงล่างครับ นี่มอเตอร์ตัวเดิน
เราเก็บลม เชือกข้างนี้ ต้องระวังเวลาเก็บต้องเอา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป ดูดเข้าพัดลม ดูดเข้าพัดลม
ชุดสายพาน
มันจะดูดเข้าพัดลม
มีมอเตอร์คลายคอครับ
ถ้ามันหลุดจากตะขอมันจะดูดเข้าพัดลมแต่ถ้าเกิดมันทำถอดไม่ได้บางทีเราเกะกะตรงนี้จะล้มไว้ข้างหน้ามันก็ล้มไม่ได้ เราเก็บร่ม เราเก็บร่มเราเก็บมาเสร็จ ปุ๊บเราก็เอาเชือกเนี่ย ผูกพันตัวมันเองไว้กับอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ขันอันนี้ผูกไว้กับร่ม
ตัวจามครับ
ถ้าเราเคลื่อนย้ายไกลๆนะถ้ามันแถวบ้านเราก็ไม่เป็นอะไรเราก็รู้อยู่ แต่ถ้าไม่ต้องระวังก็ ให้เชือกมันค่อมไปเนี่ยเพื่อให้กิ่งไม้หรือสายไฟมันลูดข้ามไปได้ ของผมวัดรวมบนเทรลเลอร์มัน4 เมตร 20 4 เมตร 20รวมเทรลเลอร์นะ แต่ตัวรถมันเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้ผมวัดรวมมา
คันนี้ก็น่าจะปาก 3 เมตรตู้6
ใกล้เคียงกัน
ฟุต 3
ประมาณ
ก้อน200
ทำพวงอะไรแบบเรื่อง
ปั๊ม 23
ยาวๆได้อย่างนี้เลย
เครื่อง
ให้
J5 ครับ
เรียกให้พุ่มมาพอมันอยู่ชั้น จะได้ไม่บังไฟบังอะไรไม่ได้
วันนี้ก็ไม่มีรองครับน่าจะเป็น 17หรือเปล่าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมครับคันนี้ก็ มหาชนะชัยครับ ยโสธร
นี่เปิดดูใช่ไหมหรือว่าลูกน้องที่เปิด ไม่ได้เปิด
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อ๋อ ก็เอาไว้เผื่อล้างรถล้างอะไร ก็ ดันออก คือทำความสะอาดล้างเราไม่ต้องเปิดตู้ล้างล้าง อันนี้ก็เปิด เราไปเกี่ยวเจอข้าวเปียกข้าวอะไรเราก็เปิด ดูหน่อยเผื่อเปียกเรา ดูเลย ส่วนมากจะไม่ทันต้อง จากไปเกี่ยวตักดินมันปนดินเหนียวเละๆมา มันยังไม่หลุดออกมาจากนี่เลยมันตาย
เจ้าของอู่แนะนำเองครับ
แต่ถ้าเกี่ยวธรรมชาติเลย ให้ตัดให้ติดตู้โลก เบาะตรงนี้สูงกว่าเบาะธรรมดาหน่อยแต่ก็นั่งมองเห็นข้างหน้าครับ ธรรมดาเตี้ยๆแต่ว่ามันจะฝืนนิดนึงคือระบบเกียร์เครื่อง เบาะมันร้อนเนี่ย ไม่เป็นไรเราไม่ได้ตัดเบาะมันยกด้วย ไอ้ระบบขับ
ก็เลิกไหว้รถน่าจะประมาณ16นะคันนี้
ไดชาร์จ
แต่ว่าส่งก่อนครับ
ก็คือถ้าเราสตาร์ทปุ๊บมันก็จะดับ ถ้าใช่ คือถ้ามันเริ่มมีอาการไม่ดับหรือวัดรอบไม่ขึ้น อันนี้คือไดชาร์จเราอาจจะมีปัญหา อันนี้คือความร้อน ก็ต้องมาจับตรงเสาเวลาไขขึ้นมามันก็หลุดได้เหมือนเดิม
นี่ให้คำแนะนำครับ สำหรับมือใหม่มือเก่า
มันไม่มีประโยชน์ ก็คือเราก็ดูไว้ ถ้าเกิดมันคลายหลวมๆเราก็อัดมันแล้วก็ค้อนข้างบนเนี่ยเพราะว่าเราหมุนไปหมุนเครื่องคือพวกนี้อาจจะหมุนดูใส่พวกใส่พานอะไรพวกนี้ ของหมดมาก ไม่แดงๆนี่ล้างขาวอันนี้ก็ล้างมาเห็นไหม ขาว
ไอ้ เราเหมือนกันเนี่ย
โอ้ผมกินมาเลยครับ เรียบร้อย